สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ต้องวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนหรือสิงขรสอมนพิชิตนะครับก็เป็นมวยมาแทนทั้งคู่นะครับยกมาทั้งคู่จากวันอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับสำหรับเพชรสิงขรสอสมานกาเมนเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนนะครับโดยมีเสี่ยสมานกาเมนนะครับดูแลการฟิตซ้อมและสนับสนุนอย่างเต็มที่ปีนี้อายุ สิบหก ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว ยี่สิบแปด ไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับหรือสะหลวงเล็กพดุงชัยมวยไทยหรือโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยซ้อมที่ค่ายมวยพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกปีนี้อายุ สิบเจ็ด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของฟิลนะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรสุวรรณ สิทธิ์ออสพิบูลนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันต่อยหมัดแรงฟันศอกแรงแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยเดินมวยบู๊ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ ไปชนะคะแนนผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่หกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเพชรสิงขรสอสมานกาเมนสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน ฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับผมมองว่า ฟิลนี้ผิวกว่าความเป็นมวยดีกว่าอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีเข่าในดีขวางหน้าดันแทงดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมนพลามสิทธิเพชรฉลูกันหรือกุมารทองลูกห้วยแห้งนะครับนักชกจากจังหวัดราชบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์อยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อย่านสัมมกรนะครับ โดยมีอาจารย์สุรัตน์ดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุสิบเจ็ดปีน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วสี่สิบไฟต์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านบั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ครับหรือลูกลักจิ๋วโรงเรียนกีฬายะโสธรหรือจอมจักรวาลซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือโกโก้แพร่ยี่สิบเจ็ดนะครับนักชกจากจังหวัดมุกดาหารนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยไซมูลสนุกเกอร์ที่จังหวัดยะโสธรโดยมีเสี่ยก๊อฟไซมูลสนุกเกอร์ที่ยโสธรนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ ห้าสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านบั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ขับนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านบั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ขับนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องศาสตร์แข้งแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านบั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์ขับนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านบั้งไฟโก้นะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านน้ำพุกอบหัตไทยราชนะครับเมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับย้ำแค้นเป็นครั้งที่สองครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านบั้งไฟโก้ไซมูลสนุกเกอร์คลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านมนพระรามนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันธาตุทรหดดีธาตุทรหดสูงยืนระยะมั่นคงต่อยหกยกยังสบายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนพระราม ศิษย์เพชรฉลูกันนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านน็อตใหม่วออุรชาเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านมนพระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมนพระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับชอบธาตุทรหดมวยดีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงโดนต่อโดนทีต่อทีผมมองว่าบั้งไฟโก้วันนี้ลำบากนะครับ แพ้ร่างกายแข็งแกร่งครับยืนระยะมั่นคงต่างกันครับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมนพระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สามกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับมีการชิงทุนกันถึง หกแสน บาทนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรโดยมีกำนันนิรันดร์ครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว หกสิบ ไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านทะเลทองโชติผลไม้ประกัดผลไม้สดนะครับโทษทีหรือสอธนาเพชรหรือเก๊กคูยิมหรือณนนทชัยเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวย ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปีนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน เหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านทะเลทองสอธนาเพชรหรือโชติผลไม้สดชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับก็ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีและก็เป็นมวยที่เตะซ้ายแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคมเข่าในเหนียวแน่นยัดไส้แรงเก่าเก๋าเกมครับดีกีก็เป็นอดีตแชมป์ซูเปอร์เวลเตอร์เวทนะครับช่องเจ็ดสีแล้วก็เป็นแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทประเทศไทยแชมป์รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทลุมพินีนะครับดีกีก็ไม่ธรรมดานะครับนี่คือทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ ก็ไปเสมอกับทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสุรินทร์แบบคาใจวันนี้เจอกันใหม่ มีเงินทุนกองกลาง หกแสน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงหลักเหลี่ยมดีครับอาศัยร่างกายดีหนุ่มสดบทเก๋าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปเสมอกับทางทางด้านทะเลทองสอธนาเพชรเมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบมวยสดมวยหนุ่มมวยแน่นนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งยืนระยะมั่นคงผมออกไปที่ทางด้านเหนือสิงห์ศิษย์กำนันนิรันดร์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการ rematch fight กันอีกครั้งนะครับระหว่างยกคีรี ที เอ็น มวยไทยหรือสอเพชรจำรัดหรือเพชรทวัฒน์พุ่มพันม่วงหรือเขมรน้อยทอทัพเมืองช้างนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยนะครับโดยมีนกน้อย ที เอ็น มวยไทยและก็น้องนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เจอกันทางด้านคู่ปรับเก่านะครับ เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์หรือเด่นศักดิ์บุรีรัมย์หรือสอเพชรอุดรหรือเด่นสยามสิทธิ์เสตูหรือทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับสำหรับเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับโดยมีเจ๊นอยศักดิ์บุรีรัมย์แล้วก็ อาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็สนับสนุนเป็นอย่างดีปีนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์คือตัวแปรนะครับพิกัดเก่าวันนี้ทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยจะล้างตาสางแค้นได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับเป็นมวยบู๊นะครับเป็นมวยขวา เข่าในอาชีพเก่าเก๋าเกมล็อกตีลัดตีเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแล้วก็มีศอกแรงหมัดแรงหักเทดีเหลี่ยมเชิงดีแข็งแกร่งธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเด่นนะครับก็ไปชนะคะแนนแล้วก็ชนะน็อก ยกคีรีในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยกันบ้างนะครับสไตล์การชกของทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับแข็งแกร่งแข็งแรงเตะต่อยแรงแล้วก็ห่มตีแล้วก็ลัดแม่นั่นมัดตีแข็งแกร่งครับเป็นมวยที่อาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ช่องเจ็ดสีแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่นะครับเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงครับเหมือนกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับเจอกันเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นวันนี้ เด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพงน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านเด่นสิทธิ์นายกทวีปตะพง จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้อีกห้าดาวขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ